แล้วก็ช่วงเล่าธรรมวันนี้นะครับด้วยบรรยากาศของธรรมะวันวิสาขบูชารับเมื่อวานนี้นะฮะที่ผ่านมานะครับเราไปฟังธรรมะจากท่านพระเทพวิสุทธิกวีนะครับท่านผู้ช่วยเจ้าวาดวัดราชาธิวาสราชวรวิหารครับ
ช่วงนี้ถึงสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวิสาขบูชาแล้ว ชาวโลกก็ยังยอมรับเนี่ย เราก็ทำใจให้ยอมรับว่าพระพุทธศาสนาสำคัญกับชีวิตของเรา อันดับแรกๆก็คือ น่าจะตั้งใจ ทำความดี ทำความดีอะไรง่ายที่สุดก็คือ สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ทุกเช้าทุกค่ำตื่นนอนขึ้นมาพร้อมแล้วก็บูชาพระรัตนตรัย ก่อนนอนบูชาพระรัตนตรัย รักษาศีลทุกวัน ภาวนาทุกวันอันนั้นแหละจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดจะเป็นเชื้อแห่งความดีให้ ลูกหลานญาติสนิทมิตรสหายของเรา ประกอบคุณงามความดีด้วยทำให้ความดีเกิดขึ้นตรงนี้ความดีนี้จะแผ่ซ่านไปทั่วโลกให้โลกมีแต่สงบสันติสุขได้เจริญพร เรา หาความสุขที่สบายที่สุดลงทุนน้อยที่สุด ก็คือการกำหนดลมหายใจของเรา สบายสบายไม่ต้องเครียด กำหนดลมหายใจอาจจะหายใจเข้าลึกๆนับไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปถึง15 16หายใจเต็มปอดปั๊บหยุดสักกึกหนึ่ง แต่ 2-3 วินาทีแล้วค่อยๆปล่อยลงมา ทำสัก5 ครั้งไม่ใช่5 นาที5 ครั้งเนี่ย ขอให้ทุกท่านลองทดลองดูนะ ไม่ต้องนึกถึงอะไรทั้งสิ้นนะนึกว่าเราหายใจเข้าให้เต็มปอดที่สุด ถ้านับเร็วๆก็จะได้16 ครั้ง และหยุดอยู่ตรงนั้นสัก 3-5 วินาทีแล้วค่อยๆปล่อยลมอย่าปล่อยพรวดทีเดียวค่อยๆปล่อยออกมา นั่นแหละคือความสุขที่สุดพระพุทธเจ้าก็สอนให้หาความสุขตรงนี้แหละ การเชื่อมโยงตรงนี้ก็คือพระพุทธเจ้าสอนให้เรามีความสุขในปัจจุบันให้มี พื้นฐานความสุขสำหรับชีวิตในภายภาคหน้า และต้องการจะถึงความสุขสูงสุด ไปถึงพระนิพพานก็ได้แต่อันนั้นคงไม่ต้องพูดถึงกันในโอกาสนี้
ฟังธรรมะส่งท้ายแบบนี้ทุกเช้าเลยนะฮะเสาร์อาทิตย์นะครับวันนี้หมดเวลานะครับอาจารย์ธำรงศักดิ์และผมภาคภูมิลาไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็ส่งข้อความเข้ามานะครับพรุ่งนี้ 6 โมงเช้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ